สวัสดีครับ สวัสดีครับ
หน้ายังไงให้เหมือนไม่เหมือนลิง
อุ้ย
สวัสดีครับ
โอ้ย อั่งเปา
มื้อนี้มันเป็นเวลาเร่งด่วนต้องมานั่งอยู่นี่เพราะว่าแต่งอยู่ในเต็นท์ได้ไหมได้ แต่มันร้อนมาก มันเป็นปูน แต่งยังไงก็บ่เข้าหน้าดอกอยู่ในเต็นท์น่ะ
เออ มันหยือบัด
มันเหยื่อมันร้อนมันโฟกออก
วันนี้อั่งเปาได้มาแต่งหน้าบนรถไอ้คำมอดครับ รถคันนี้ผู้ใดดวงดีก็ได้ละผู้ใดดวงบ่ดีก็บ่ได้
ข้อยบอกเลยว่า
90
จิ๋วแต่แจ๋วเก่าแต่เก่า
เออ
นะฮะ เพราะว่าอเนกประสงค์แฮง
สุดยอดเลย
หมองอยู่หมองกินอยู่นี่หมองนั่งเล่นก็นี่หมองคุยกันก็อยู่นี่โรงหนังก็อยู่นี่
เมื่อคืนในเบิ่งหนังนะเขาบ่ล่ะ
ได้เบิ่งบ่ได้เห็นแต่เจ้าเบิ่งหั่นล่ะแต่ว่าก็ได้คลิป
<laughs>
แต่ว่าเจ้าคือเบิ่งรู้เรื่องว่าหั่นเด้
ลงใส่
ทัวร์ลง ทัวร์ลง
ใครกินหนัง
แปลกด้วย
อ่านเบิ่งมีแต่
เขาบ่ให้ถ่ายลิขสิทธิ์เหรอ
บ่นะก็ถ่ายได้แต่ว่าผู้ใดหันกล้องไปด้นๆมันก็ติด
ถ่ายทำไม ไปนั่นทำไมเดี๋ยวก็บอกรู้เท่าไม่ถึงการนะ
บ่เกี่ยวดอก
ก็เลยว่าโอ้กูบ่สายหัวมันแต่ละบัดว่า
บ่เกี่ยวบ่เกี่ยวบ่เกี่ยวสายโลด
มีคนเดียวหรือเปล่าที่คอมเมนต์ ข้อยเล่นเฮ็ดมาสนุกสนานคอนเทนต์ซื่อๆแหมบ่ได้แบบว่า
เออขณะเฮาไปนั่งเบิ่งหนังมื้อนั้นเฮาก็ยังไปเบิ่งได้
เราไม่ ได้ถ่ายแบบจริงจัง
มื้อนี้เฮาไปเบิ่งอยู่ลำปลายมาศน่ะ
เราถ่ายเล่นๆกัน เราถ่ายเพราะได้มีคอนเทนต์เฮ็ด
เออ
บัดนี้หนังเนี่ยมันฉายจังซั่นน่ะถือว่าเป็นเคหสถานเด้บ่แม่นสาธารณะ คำว่าเคหสถานนี่คือสถานที่ส่วนตัว
ถามว่าเป็นลิขสิทธิ์ไหม เป็นลิขสิทธิ์ไหม
ถือว่าเป็นสถานที่ส่วนตัวเฮาเราเด้เมื่อคืน
แม่
ก็เป็นลิขสิทธิ์ หนังก็เป็นลิขสิทธิ์แต่ถามว่าเออเราฉายเราเป็นคอนเทนต์เราทำ เราถ่ายแป๊บๆไหม บัดนี้ถ่ายแป๊บๆบัดนี้เฮาก็นั่งเบิ่งด้วยบัดนี้ เฮานั่งเบิ่งมันก็เป็นสิทธิ์ของเฮาแหมมันเป็น
มานั่ง ไปต่อแล้วบ่เนี่ย
สถานที่ของเฮาแหม
ต่อแล้วบ่
ลากไปนำเนี่ย ลากไปนำเนี่ย พี่อ้าย ลากของอ้ายคำมอดไปนำเนี่ย มันจะได้แจ้ง อ้าย อ้าย
มีแนวเรียนหลายอยู่ ไอ้ทุกอย่างมันอยู่โตโตบ่ต้องย้านว่าโตสิตาย
เออ
เดี๋ยวเฮานี่แหละสิโตมโตขึ้นเอง
เออแต่โต้น่ะสิใต้ก่อนบ่
นี้เขาตั้งโค้งอยู่ก็ตายตายมันว่าบ่ได้เลยอย่าฟ้าวให้กูตั้งโค้งได้ก่อน
โอ้ย
กูขี้คร้านเล่นพุ่นล่ะ
อยู่ส่งแมวล่าเล่นโลดอยากเล่นหยังก็รับจำได้ก็เล่นไป แมวล่ามันมีสคริปต์มันสามารถเล่นได้เลย ต่อกันไปเลย
มื้อนี้แสดงเร็วครับ1 ทุ่ม เลิกจักทุ่มเนี่ยกลุ่ม
ประมาณเที่ยงคืนครับ บ่เกินเที่ยงคืนครึ่ง
ไม่เกินเที่ยงคืนหรอก
เวลานี่ปกตินะ
เวลากรุงเทพไปแล้ว
แม่นครับเป็นตีหนึ่งคือเป็นไปบ่ได้แน่นอนล่ะ
โอ้แจ้งแล้ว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 
แจ้งแล้วแจ้งแล้ว แจ้งแล้ว ทอดปลาไม่สุกนะจ๊ะทีเนี้ยมันแจ้งโพส
เบิ่งดีๆเด้อป้าสิบ่สุกเลย เอาคือจังได้กินก่อนหมู่มาทางพุ่นมา โอ้
เป็นหนูทดลองแล้วเป็นหนู
โอ้ อย่าว่าจั่งซั่นจั่งซี้เถอะเว้ย ปวดแฮง
มีไฟกันนี่
ยังมาอีกทางพี้แน่เนี่ยหมอนะ บ่ถึก บ่ถึก เอาไปแล้ว เอาไปแล้ว เออ ยับออกมาทางย่าง เอามาในขวดน้ำนั่น สิเอามาแช่ถัง โอ้ พี้ ถังอยู่พี้ เอาลงถังเขียวพี้
โอ้ ใส่ผู้กองนี่ล่ะ จั่งได้บุญ
เอา
กินนำกันเนาะ
กินนำกัน
ใส่ผู้กองจั่งได้บุญ
ใส่ผู้กองก็ ผู้กองก็ได้กินนำตัว
แล้วเนี่ยเย็น เย็นดีเลย
เออ
บ่ต้องนั่น บ่ต้องน้ำแข็งแล้วเด้อ เออ เย็นอยู่เนี่ย
เอามาแล้วน้ำ น้ำมาอีกแล้ว
อ่ะ 200 200 มันบ่มีน้ำกินหลักแจก สั่งมาไว้ อั่งเปามาก็ได้นั่งกินอยู่นี่แหละ
อันนี้แพ็คเท่าไหร่
แพ็คละ 35 สามแพ็ค 100
เจ้าซื้อสิ
เอา เอาก็บ่มีน้ำกินแหม เวลามามันก็ต้อนรับแขก เออ ไป ไป
ยามนั้นไปใส่ใส่
รถคนลังเด้
แม่คนละ 10 บาท
เดี๋ยวใส่รถเจ้ากับพอแล้ว
เทิงเนี่ย เทิงขึ้นได้
พอละ
เจ้า
ช่องแคบมะระกา
เอ้า ผู้หมวดจุ๋มไปไสล่ะ
ไปหาลูกสาว
ไปหาลูกสาวเหรอ เออ
หาจนหญ้าตายอยู่หั่น หาหยังเอางาน สิได้อยู่เด้
ฮะ
เฮาก็คิดไปเรื่อยๆ มันสิได้มาเอง
อ๋อ ก็คิดว่าเรื่องมา
ฟังได้นะ มุกนี่
พูดแหม มุกพูดแหม สิว่าแปลงไปใหม่ แนวใหม่
สวัสดีครับ
เวทีกันแล้วครับนี่ครับ หลังฮ้านครับ ไฟติดแล้ว
ติดแล้ว
เตรียมตัวทำการแสดงครับ แมวล่ามาก่อนเลยครับ 1 ทุ่มตรง
ต้องมาก่อน เอาแต่คนต้องไปได้เลย
เอาละ อั่งเปากับ อั่งเปากับ อั่งเปากับไอ้คำมอดซนกันแหละครับพี่น้องครับ นี่ อั่งเปากับไอ้คำมอดซนกันแล้ววันนี้ เอา เออ มันต้องสิ
แต่งตัวแต่เว็น
เออ แต่งตัวแต่เว็น เอา ซนกันเอา ซนกันเอา
เพราะว่าเวลามันจำกัด
พี่น้อง ครัวหลังหาดอ้ายคำมอดครับ วันนี้มีปลาสลิดทอดจากบางบ่อ ขอบคุณผู้หมวดนะครับ ครับ นำปลาสลิดมาฝาก รวมถึงหมวดจุ๋มด้วย หมวดจุ๋มบางพลีด้วย เอ๊ะ เจ้าเป็นหยังก็ จ่าฝูง จ่าฝูง
ไปไหม ไปไหม ถ้าจะกินหลายแบบผีก็กิน ถ้าจะกินหลายผีก็ปกติจุดธูปอย่างเดียวกัน
เพราะว่าเดี๋ยวขึ้นรถชุด
กินตัว
ได้ติดคอเลย
ติดคอบ่ล่ะบาดนี้
ติดคอเลย มึงเจอกูเข้าไป มึงเป็นยังไง เจออ้ายเข้าไปเป็นไงน้องเอ้ย เอาติดคอ
เอาไปดูไอ้คลิป เดี๋ยวค่อยดู
เร็วๆเนี่ย โอ้ วางซ้อนไว้ก่อนนะ เอานี่ขึ้นรถลังให้นะ
โอ้ย ข้าเจ้าขึ้นขโมยทีละแอว
นี่ โอ้ย ใส่ผู้หมวดจ่อย เอาผู้หมวดเอา กันนะ
โอ้ พอแล้ว พอแล้ว
เอาไว้หมดเลย
เดินทางตัว เดินทาง
เอา สองคนนี่ไปหาน้ำยังน้ำ ตัวนี้น้ำฟรี สี่รอบ สี่รอบเนี่ย
ครับ
สามรอบเนี่ย
หกแพ็คพอดี ตามเราสั่ง
จ่ายตังค์ไปก่อนแล้ว
ผมจ่ายให้ก่อนแล้ว เดี๋ยวค่อยเอากันแล้วก็ได้
เอาจานนี้มาเหรอ
เอาขึ้นไว้แล้วเนี่ย ผู้หมวด เอาวางไว้ข้างล่าง ก็สิจกเบิดของเราเด้ เอา ผู้จัดการขึ้นแล้วบัดนี้ ผู้จัดการเครื่องบิน ผู้จัดการเครื่องบิน เอา คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆ เรื่องราวดีๆ ทางช่องเสี่ยบี้ ท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆ ด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ